ร้าน Zenitsu Store บริการรับกดผล rate แปด และกด game pass ใน map Blox Fruits และยังมีบริการรับฟาร์ม ขาย ไอ ดี ใน map Blox Fruits อีกด้วย และยังทำการส่ง gift เพชรใน map All Star อีก ร้านดีๆ อย่างนี้อย่าลืมไปกดถูกใจด้วยล่ะ ใครที่สนใจจะติดต่อทางแฟนเพจ Zenitsu Store จะทำการทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะ อย่าลืมไปใช้บริการเยอะๆนะ
โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้เนี่ย เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน Map Project เอ็กซ์ แอล กันอีกแล้วนั่นเองเนาะสำหรับ Map All Star เนี่ยก็ขอไว้ทำเป็นคลิปหน้าละกัน เพราะว่าทาง Map Project เอ็กซ์ แอล ก็ได้ทำการอัปเดตมาวันนี้เช่นกันนั่นเองเนาะโอเคสำหรับอัปเดตครั้งนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน สามจุดเจ็ด เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งอัปเดตเวอร์ชัน สามจุดหก เพิ่งมาไม่นานนี้เองก็เป็นเวอร์ชัน สามจุดเจ็ด แล้วนะ ถือว่าเร็วมากๆเลย โอเค เราจะมาบอกเกี่ยวกับอัปเดตนั่นเองเนาะสำหรับอัปเดตที่ได้ทำการเพิ่มเข้ามาเนี่ยจะเป็นในส่วนของการเพิ่มระบบพี่เลี้ยงเข้ามาด้วยนั่นเอง ซึ่งจะเกิดทุกๆ ยี่สิบ นาทีนั่นเองนะทุกคน เออสำหรับพี่เลี้ยงเนาะมันก็มีหลายอย่างมากๆเลยนั่นเอง ซึ่งลักษณะของพี่เลี้ยงเนี่ยเวลาเราจะเอาให้ดูเป็นแบบมันจะเป็นลักษณะของไข่นะทุกคน เออเหมือนเป็นการฟักขึ้นมานั่นเองเนาะฟักพี่เลี้ยงขึ้นมานั่นเอง ในชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยจะเรียกว่า Mentor Eggs เนาะสำหรับ Mentor Eggs เนี่ยบอกเลยว่ามีหลายฟองมากๆ แล้วก็มีหลายตัวละครด้วยที่เราจะได้มานั่นเองสำหรับตัวละครแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Present Mic Egg นั่นเอง ถ้าแปลชื่อเป็นญี่ปุ่นก็จะเป็นฮิซาชิยามาดะจากเรื่อง My Hero Academia นั่นเองเนาะฟองที่สองจะเป็นฮิซาชิมิโดริยะ Egg จะเป็นไข่ของมิโดริยะจาก My Hero เช่นกัน ฟองที่สามเคมบัสซา Egg ก็มาจากเรื่อง Seven Deadly Sins หรือเรื่องเจ็ดบาปนั่นเอง ฟองที่สี่จะเป็นเอเนล Egg ไข่ของเอเนล ฟองที่ห้า White Beard Egg ก็จะเป็นไข่ของหนวดขาวเนาะ ฟองที่หกจะเป็นเกโคโมเรีย Egg อันนี้ถ้าอ่านผิดขออภัยเนาะ ก็มาจากเรื่อง One Piece คนที่ใช้ในส่วนของผลเงานั่นเอง ฟองที่เจ็ด S Egg ไข่ของ S เนาะ ฟองที่แปดจะเป็น Dabi Egg ก็จะเป็นไข่ของดาบิจาก My Hero Academia นั่นเอง และก็ในส่วนของพี่เลี้ยงน่าสามารถจัดเก็บได้ด้วยนั่นเองนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่นั่นเองเนาะ เพราะว่าเออเราจะใช้คนไหนก็หยิบมานั่นเองนะ แล้วก็ New Cremation Idle Particles นั่นเองเห็นเขาบอกว่าได้ทำการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับในส่วนของผล Cremation นะ อืมเห็นเขาบอกว่าอานุภาพที่ไม่ได้ใช้งาน คือเหมือนจะปรับการวิธีอ่ะเขาเรียกว่าปรับพวก skill หรือเปล่าเนาะ อ่ะ อันนี้ไม่มั่นใจ แล้วก็ fix gem of the aspect stat updating not working ก็เหมือนจะแก้ไขในส่วนของเพชรอะไรประมาณนี้เนาะ เอ่อ เพราะว่าอัปเดตมันไม่ทำงานนั่นเอง แล้วก็อันที่ ห้า อัปเดตที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย completed stats not adding up correctly แก้ไขในการแบบว่า เออ ในพวกของค่า stat เนี่ย ปรับปรุงนั่นเองเนาะ อืม เพราะว่ามัน add มาไม่ค่อยถูกอะไรประมาณนี้เนาะ อัปเดตที่หกเนี่ยจะเป็นในส่วนของการแก้ไขท่า E นั่นเอง แต่เราดูซิว่าเขาได้ทำการแก้ไขท่า E อะไร ซึ่งอัปเดตเนี่ย มันจะแก้ไขในส่วนของผล cremation ซะเป็นส่วนใหญ่นั่นเองเนาะ เดี๋ยวดูซิ อืม เหมือนจะเปลี่ยนวิธีในการอันนี้หรือเปล่านั่นเองนะทุกคนฟึบ ประมาณนี้นั่นเองนะ เออ ถ้า E ก็น่าจะปรับเปลี่ยนนิดนึงแหละนะทุกคน แล้วก็อัปเดตก็จะเป็นในส่วนของค่า stat เนาะ ก็น่าจะทำการปรับปรุงในเกี่ยวกับค่า stat เล็กๆน้อยๆนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของอันนี้เนี่ยจะมีในส่วนของการฆ่าเนาะ ซึ่งในการฆ่าเนี่ยจะทำให้ค่าหัวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นเองนะทุกคน อืม แล้วก็ในส่วนของอัปเดตเนี่ยมันยังไม่จบเพียงเท่านั้นนั่นเองเนาะ ซึ่งบอกเลยว่าอัปเดตเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนั่นเอง ในส่วนของอัปเดตให้เนี่ยให้เราเนี่ยไปที่บาร์นะทุกคน ฟึบ มันจะมีในส่วนของอันนี้ด้วยนะ ซึ่งอัปเดตทางบาร์เนี่ยมันก็มีด้วยเช่นกันเนาะสำหรับบาร์เนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะเป็นที่ซื้อในส่วนของบัตรหรือว่าพวกของพวกดาบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่เขาเนี่ยได้ทำการเพิ่ม Accessory and Armor Salesman นั่นเอง ได้ทำการเพิ่มคนขายเข้ามาด้วยนั่นเองเนาะเห็นปะอ่า ก็จะเพิ่มในส่วนของ Accessory and Armor Salesman located in bar ก็จะอยู่ที่บาร์นั่นเอง ดูซิเขาขายอะไรบ้างนะ อืม ก็จะมีในส่วนของ Armor Bag น่าจะซื้อได้ใช่ไหมหนึ่งหมื่นสี่พันหกหมื่นเจ็ดอันนี้ก็จะได้ในส่วนของห้าถุงมาเลยนั่นเองนะ เหมือนเราไม่ต้องไปตามหา คือเรามาสามารถมาซื้อตรงนี้ได้ด้วยเนาะ แฟชั่น แฟชั่น bag ห้าแพ็คเดี๋ยวเราจะลองซื้อมาอย่างละหนึ่งแล้วกัน นี่หลังจากกดก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ คุยเศษหนึ่งหมื่นอ่ะ I will take it ดูซิ Leather Armor เหรอ มันไม่ค่อยดีเหมือนกันแฮะ หรือว่ามันจะสุ่มหรือเปล่านะเดี๋ยวขอลองอีกสักรอบนึงแล้วกัน มันอาจจะสุ่มนิดนึงก็ได้นะทุกคน มันแพงเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ อ่า ใช่ ทุกคนมันเหมือนจะสุ่มด้วยนั่นเองนะ โอ้โห แล้วได้ของกากสุดๆ โอเคสำหรับอัปเดตที่ทำการเพิ่มเข้ามานะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนั่นเองนะทุกคน แล้วก็ในส่วนต่อไปที่เราจะมาตามหาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Mentor Ace นั่นแหละทุกคน อยากรู้ว่าทางพี่เลี้ยงเนี่ยมันจะช่วยอะไรนั่นเองนะ เออ เห็นเขาบอกว่าจะเกิดทุกๆ ยี่สิบ นาทีใช่ไหมนี่ก็อยู่ที่ private server มาหลายนาทีแล้วเนาะ เดี๋ยวขอตามหาทาง Mentor X ดูซิว่าเราเนี่ยจะได้ตัวละครอะไรมาเป็นพี่เลี้ยงของเราดีกว่านะ นี่ไงทุกคนเจอแล้ว นี่คือ Mentor X นั่นเองนะ เออ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยเนาะ แล้วมีเอฟเฟกต์ด้วยอ่ะ อืม โอเค ในเราได้อะไรมาเนี่ย เราได้ลูกตามันก็เหรอ เอาไว้ที่หลังละกัน แต่เราจะเอาไข่มาสิ อ่า ลักษณะของไข่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองเนาะ อืม ดูซิว่าไข่ฟองนี้เนี่ยเราจะได้พี่เลี้ยงมาเป็นใครนั่นเองนะทุกคน โอเค พร้อมหรือยัง สาม สอง หนึ่ง ฟึบ ได้มิโดริยะ มิโดริยะ โอ้โห <laughs> มิโดริยะเหรอ ก็โอเคแหละเนาะ <laughs> ฮ่าโถเอ้ยมิโดริยะ เห็นเขาบอกว่าใครได้มิโดริยะเนี่ยเท่ากับเกลือนะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เกิดทุกๆยี่สิบนาทีก็น่าจะโอเคนั่นแหละนะ เดี๋ยวขอไปทำการศึกษาเกี่ยวกับระบบของพี่เลี้ยงก่อนนะว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะ อ๋อ เข้าใจแล้วทุกคนสำหรับระบบพี่เลี้ยงเนี่ย นี่คือแบบเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าสำหรับตัวละครพี่เลี้ยงนะมันจะมีในส่วนของ passive ของแต่ละตัวเลยนั่นเองนะ เออสำหรับเจ้า passive ของมิโดริยะเนี่ยที่เราได้เนาะก็จะสร้างโบนัสความเสียหายให้กับเป้าหมายที่กำลังลุกไหม้นั่นเองนะ อันนี้คือ passive ของมิโดริยะเนาะ แต่ถ้าเป็น passive ของดาบีเนี่ยคือบอกเลยว่าเยอะมากๆ จะเอ่อติดตัวเนาะ skill ติดตัวของมันเนี่ยจะเป็นเอฟเฟกต์ความเสียหายเมื่อเวลาผ่านไปนานขึ้น สอง เท่าเนาะ passive เขาเรียกว่า perk ที่หนึ่งนั่นเอง Burst of Blue Flame ตอนนี้สร้างโบนัสความเสียหายต่อเป้าหมายในอากาศเนาะ แล้วก็ในส่วนของ perk ที่สองของดาบิเนี่ยจะทำการเพิ่มไฟสีน้ำเงินตอนที่ใช้ในอากาศและมีกรอบอยู่ยงคงกระพันเนาะ เออ อันนี้ก็ไปใช้ Google Translate นั่นแหละ แต่ก็จะแปลให้ทุกคนได้เข้าใจนั่นเองเนาะ ซึ่งในส่วนของตัวละครพี่เลี้ยงเนี่ยแต่ละตัวคือ Passive ไม่เหมือนกันนะ เออ อันนี้ก็เพิ่งรู้จริงๆทุกคน แสดงว่าเราจะต้องทำการสุ่มอีกแล้วงั้นหรือ <laughs> เราจะต้องใช้ดวงกันอีกแล้วนะหรือในส่วนของการสุ่มระบบพี่เลี้ยงนั่นเองนะ เออ ก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับการเพิ่มระบบพี่เลี้ยงเข้ามาก็จะได้ช่วยในส่วนของ เอ่อ ช่วยแบบ passive ให้เราแบบเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เออ ต้องใช้คำให้ถูกนั่นเองเนาะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเองนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเองเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะ